คำแนะนำที่ดีนะ ของวิษณุเครืองามก็คือมารับโทษซะนะครับถ้ามารับโทษเรียบร้อยคราวนี้ก็จะมีการขอพระราชทานอภัยโทษที่ผ่านมาทักษิณชินวัตร ก็มีการขอพระราชทานอภัยโทษนะและก็ได้รับการพักโทษรอบนี้นะฮะก็เป็นคิวของยิ่งลักษณ์นะฮะมาลุ้นกันแล้วกันนะฮะว่ายิ่งลักษณ์จะกลับมาหรือไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับที่เกี่ยวข้องกับทักษิณหรือนักโทษเทวดาคราวนี้มีคำพิพากษาออกมา
ก็ ก็นั่นแหละก็เกิดจากคำตอบของ หน่วยงานทั้งหลายเนี่ย ตอบได้ไม่เคลียร์นะไม่เคลียร์แล้วก็ไม่กล้าที่จะตอบ กลัวกลัวกล้ากล้าก็เพราะว่าไม่รู้ระเบียบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงไม่ได้ทำการบ้านนะทำงานเช้าชามเย็นชามก็เป็นอย่างนี้นะครับ จะห่วงอะไรอีก เป็น ไม่ต้องห่วงแล้วครับเพราะว่ามันเป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ถ้าทำตามกฎเกณฑ์ไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่มีใครมาโต้มาเถียงได้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้า หากว่าเราได้คนทำงานที่ไม่ได้ มีความละเอียดอ่อนหรือเข้าใจ ข้อระเบียบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงมันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ชี้แจงก็ทำความเข้าใจให้ดีทำงานให้ได้นะครับไม่ใช่กึกงักอยู่นะฮะถ้าทำโดยที่ ไม่เต็มใจทำหรือว่าทำอย่างไม่เข้าใจหรือว่าไม่ จริงใจกับการแก้ปัญหามันก็เกิดปัญหา กับเขาไม่ได้ทำการบ้านให้ดีไง ผมก็พูดชัดเจนแล้วไง นะก็ถ้าไม่รู้ไม่จริงไม่เข้าใจมันก็กลัวกลัวแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรมันก็กลายเป็นเรื่องนะฮะ โปรดทำความเข้าใจให้ถ่องแท้แล้วก็เดินหน้าต่อ
ว่าเกินกว่าร้อยยี่สิบวัน เราก็ยังยังไม่เคยมีกำหนดว่าเกินกี่วัน แต่โดยปกติ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ สำคัญที่ดีกรมราชทัณฑ์ก็คงจะมีคณะในการตรวจสอบ นะครับเพราะว่า ใน ระเบียบเขาให้รับฟังความเห็นแพทย์ผู้รักษา ซึ่งแพทย์ผู้รักษาก็คือ ไม่ใช่แพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์เราก็ต้องให้เวลา ในกระบวนการที่เขาจะรวบรวม เขาต้องมีหลักฐานอื่นประกอบนะครับ
แต่ว่าหมายถึงในส่วนของรัฐมนตรีก็คือจะต้องเห็นด้วยตามคำวินิจเอ่อตามความความเห็น
ของแพทย์ไหมคะ
ยังยังไม่ได้เห็นเอกสารยังไม่ได้เห็นเอกสาร
ของแพทย์
ซึ่งซึ่งซึ่งพูดว่าวันนี้ถือว่าเกินแล้ว
อืม
แต่เสนอมาก่อนเนี่ย มันก็กฎหมายก็ไม่ได้บอกให้เห็นก่อนหรือไม่ได้เขียนให้วันที่ตรงกับหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เขาบอกว่าเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ไม่ได้บอกว่าเกินกว่าเท่าไหร่โดยปกติก็ต้องทำโดยเร็ว อาอาจจะไม่ควรจะเกินสัปดาห์นะครับ
รัฐมนตรีคะการรายงานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะได้มีการรายงานมาบ้างไหมคะ
ไม่มีไม่ยังไม่มีแต่ก็เป็นเป็นที่ทราบกัน
อย่างกรณีคุณยิ่งลักษณ์นี่ทำเรื่องมาเหมือนคุณทักษิณนี่ได้ไหม
ทำยังทำยังไง
กับ
เราขอพระราชทานอภัยลดโทษอะไรอย่างนี้ขั้นตอนทำได้ไหม
หนึ่งต้องเข้ามา
ครับ
สองต้องมามอบตัวเป็นนักโทษ แล้วจึงจะถวายฎีกาได้ ถ้าหากว่ายังไม่รับโทษเนี่ยถวายฎีกาไม่ได้ ไม่เรียกว่าฎีกา ฎีกานั้นคือสิ่งที่นักโทษเด็ดขาด เป็นผู้ถวายขึ้นไป
ก็ก็ทำตามแนวนี้ได้
นะ ก็เข้ามาหนึ่งเข้ามาสองมารับโทษ สามก็ถวายฎีกา
ขั้นตอนก็จะเหมือนคุณทักษิณไหมคะหรือว่า
ไม่ทราบทรงจะโปรดเกล้าหรือไม่แล้วแต่พระมหากรุณา
ที่ผ่านมาถวิลเปลี่ยนศรีนะครับซึ่งเป็นเลขาสมชหรือสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ไปฟ้องร้อง นะครับว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบศาลชั้นต้นก็ลงโทษอุทธรณ์ก็ลงโทษ นะครับยิ่งลักษณ์มีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแต่พอชั้นฎีกา นะครับพิพากษายกฟ้อง นะครับประเด็นนี้ที่น่าสนใจคือทางวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีซึ่งมาแจกหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลก็บอกว่าวิธีการที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยจะกลับมาประเทศไทยไม่ยากฮะก็แค่มารับโทษแล้วก็เพียงขอพระราชทานอภัยโทษ ตอนนี้ทักษิณก็กำลังจะ ได้รับการพ้นโทษ นะครับเพราะตอนนี้ รัฐบาลนะครับอย่างทวีสอดส่องอย่างสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะก็ค่อนข้างสนับสนุนขณะที่สมศักดิ์เทพสุทินก็ มีการเล่นงานมากเกิดจากกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะฮะกล้ากล้ากลัวกลัวชี้แจงใหม่ชัดเจน นะฮะก็โจมตีหลังจากที่ตัวเองนั้นก็แบะท่าเต็มที่นะฮะตอนนี้สมศักดิ์ เป็นคนเซ็นนะครับใน เรื่องของใช้บ้านกลายเป็นเรือนจำนะฮะพอย้ายมาอยู่กระทรวงอื่นตอนนี้ก็ไปโยนให้กับทวีสอดส่องทวีสอดส่องบอกตามตามหน้าที่แล้วเป็นเรื่องของหมอโยนกันไปโยนกันมาทวีก็ปัดไปปัดมาปัดมาและปัดไป แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือประเด็นของยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เหลือคดีเพียงคดีเดียวคดีทุจริตจำนำข้าว นะครับซึ่งก็มีข่าวว่าเธอนั้นเดินทางเข้ามายังประเทศไทยแล้วนะครับเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยถ่ายรูปโชว์ด้วยมีหลักฐานด้วย นะครับทำให้ก็เกิดความเข้าใจว่ายิ่งลักษณ์อยู่ในประเทศไทยแล้วตำรวจทำไมไม่จับกุมนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะ คำแนะนำที่ดีนะ ของวิษณุเครืองามก็คือมารับโทษซะนะครับถ้ามารับโทษเรียบร้อย คราวนี้ก็จะมีการขอพระราชทานอภัยโทษที่ผ่านมาทักษิณชินวัตร ก็มีการขอพระราชทานอภัยโทษนะและก็ได้รับการพักโทษรอบนี้นะฮะก็เป็นคิวของยิ่งลักษณ์นะฮะมาลุ้นกันแล้วกันนะฮะว่ายิ่งลักษณ์จะกลับมาหรือไม่กลับมาแล้วจะได้รับพระราชทานลดโทษหรือได้รับการพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น